บันไดขึ้นง่ายที่สุดนะฮะจากด้านทิศตะวันออก เดี๋ยวเวลาที่หลดวนนิดนึงเนี่ยเราจะมองบันไดที่ขึ้นจากด้านทิศตะวันตกชันขนาดไหนที่ผมพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยอันนี้แค่แค่มองนะฮะยังไม่ได้ขึ้นถ้าขึ้นเนี่ยเป็นยังไงถ้าขึ้นได้หรือไม่ เนี่ยบันไดด้านทิศตะวันตกเนี่ยเราดูเนี่ยบันได เนี่ยช่องนี้เห็นบันไดขึ้นมาเนี่ย นี่บันไดขึ้นข้างล่างนี้นะฮะไม่ใช่ตรงที่คนที่กำลังลงนะฮะนี่บันไดชั้นล่างนี่นะฮะเนี่ยเห็นไหม เจ็ดสิบองศา ขั้นบันไดประมาณสิบหรือสิบห้าเซนติเมตร มันถึงบริเวณแถวๆนี้ตอนนี้น้ำมันจะลดลงเยอะมากใช่ไหมฮะก็เลยทำให้เป็นทางเบี่ยงพอดีเนี่ยสะพานโบราณ กี่ปีแล้วครับเราเกิดตายเกิดตายประมาณสิบกว่ารอบนะ โอ้ย รวย ทางขวามือนะฮะตอนนี้มองขวามือนะฮะเราจะเห็นภาพโบราณช้างเยอะนะครับ เป็นพระราชวัง หลังลานเสด็จจะเป็นพระราชวังข้างหลังของ ช้าง และมีกำแพงแก้วสูงสูงคือกำแพงแก้วของวัง บอกท่านนะฮะเวลาที่รถจอด เราเดินทะลุปราสาทนี้อีกที่หนึ่งนะฮะเราเข้าประตูหนึ่งออกอีกประตูหนึ่ง นะครับ
ตัวตัวนี้คือ Bayon นะครับ ปราสาท Bayon หรือในในเมืองที่ที่เราผ่านคนบุระหรือว่าในคือผ่านซุ้มประตูมาเรียกว่าตัวนี้ก็คือ นครธมดังนั้นนครธมก็มี
ปราสาทนี้ชื่อบายน
ลานชนช้างเรียกว่าลานชนช้างหรือว่าระเบียงช้างนะครับ
ฉะนั้นถ้าเราเก็บภาพเห็นยอดทั้งหมดทุกยอด
ก็อยู่ตรงนั้นที่ที่ทำออกมา
ต้องถ่ายรูปจากมุมโน้น จากมุมโน้นถ่ายรูปกลับมาเนี่ยจะเห็นยอดหมดทุกยอดเลยแต่มุมนี้มันจะย้อนแสงหน่อยและจะเห็นมีต้นไม้ข้างๆจะบังยอดนะฮะดังนั้นต้องถ่ายรูปจาก
อยากให้แย่ใช่ไหม อยากให้แย่ใช่ไหม
เอาตรงไหนตรงนี้เหรอ
ไปตรงนู้น เดี๋ยวตกลูกเดี๋ยวตก เสียงแหลมจังเลย
เข่าแกอะเข่าข้างขวาของแกต้องมาชนกับเข่าข้างซ้ายของฉัน วันนี้มันควรจะย้อนแสงนะ ได้ถ่ายกลับ
ด้านนู้นจะดีกว่าใช่ไหม
ค่ะ
ระวังครับระวังครับระวังครับ
มามามากันสองคนมานะตอนจะได้ถ่ายทีเดียวมาเลย ไหน จับตาตรงไหนนะ
นี่
พี่โอไปยืนทำท่าพูดเลยดิ
พุทธไหน ใช่ไง
ทำท่าเหมือนแปลกเลย
เดี๋ยวตามไปทางนู้นเลยนะครับ
แล้วดูหนุมานหมดแรงนะ นี่ไม่ใช่หนุมานดิสีแดงสุขีพอะ
แล้วดูที่เนี่ยมีมีหน้ากี่หน้า
ที่จัดการทั่วไปใน
เขาไม่ให้นั่งเดี๋ยวหินหักหมด หินเก่าแล้ว